โอเคค่ะเช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยค่ะ
ฮัลโหล test test โอเคครับผมมาแล้วครับผม เช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับผมบอกเลยนะครับผม กดไลค์เอ้ยกดไลค์วะกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผม มีคลิปดีๆให้ดูแน่นอนเยอะแยะมากมายนะครับผมบอกเลย แล้วก็โปรโมชั่นดีด้วยนะครับผมก่อน สิ้นเดือนนี้รับรอง <coughs> คนดูมาแล้วครับผม34คน อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับ ถ้าถึง200ปุ๊บเริ่มเลยนะครับผม เริ่ม เลยถ้า200ปุ๊บนี้เริ่มเลยนะครับ มีใครเข้ามาแล้วบ้าง โอเคครับผมมาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับผมฟอร์ด AK คานะครับผมวันนี้นะครับผมมากับเจ้า กระบะหัวเดี่ยวนะครับผม เป็นแบรนด์ คู่หูเมืองไทยทั้งสองคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ISUZU หรือ TOYOTA นะครับผมรับรอง ทั้งเครื่อง 1,900 และเครื่อง 2,800 นะครับผมใครที่กำลังมองหาหรือ ช่วงนี้กำลังแบบอยากได้พวกหัวเดี่ยวแล้วแบบพร้อมวิ่งงานเลยนะครับผมรับรองตอบโจทย์แน่นอน นะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า ISUZU นะครับผม 1.9 นะครับผมเป็นหัวเดี่ยวนะครับผมหรือว่า single cab นั่นเองนะครับผม ปี 2018 นะครับผม ปี 2018 นะครับผมเป็นเครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันด้วยบรรทุกของได้ด้วยนะครับผม วิ่งงานได้เลยนะครับบางคนแบบเอาไปใช้ประกอบกิจการนะครับผมให้คนคงคนของซื้อของเข้าร้านนี่เลยตอบโจทย์เลยนะครับผม นะครับผมไฟหน้านะครับผมนี่ สวยๆใสๆเลยนะครับผมร่องต้องชิดเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับ สวยมากนะครับ อ๋อโอเคครับ มาครับผม คำว่าโลโก้คำว่า ISUZU นะครับผมโลโก้คำว่า ISUZU เลยนะครับดูโคมไฟหน้านะครับผมเวลาดูให้ดูซ้ายขวาเลยนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมจะต้องสวยๆใสๆแบบนี้นะครับผมร่องทุกอย่างนะครับผมจะต้องชิดนะครับ ดูล้อได้ล้อกระทะสามารถบรรทุกสามารถวิ่งงานได้เลยนะครับ บอกเลยคุ้มมากๆเลย ครับผมดูนี่ใต้ซุ้มล้อนะครับผมนี่หัวนงหัวน็อตทุกอย่างนะครับเดิมสนิทนะครับผม คลิปลงคลิปล็อกนะครับทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมไม่มีรอยถอดรอยไขใดๆทั้งสิ้น นี่ นี่นะครับก็จะมาคำว่าสเปคนะครับสเปค สวยๆเลยนะครับผมมาเรามาดูภายในนะครับผม ดูนะแผงประตูนะครับผมจะต้องอย่างนี้สวยๆเลยนะครับผมนะสภาพนางฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ดูภายในนะครับ ดูภายในได้เลยนะครับนี่สวยมากๆนะครับสวยมากๆ นั่ง3คนก็ยังได้นะครับผมนั่งคอมเกียร์เลยคนตรงกลางนะครับ สวยมากนะครับ เรามาดูกระบะท้ายกันนะครับผม นี่ เหล็ก ไว้มัดคงมัดของอะไรได้หมดเลยนะครับผมวิ่งงานได้เลย นะครับผม นี่นะครับ อึ๊บมา แม็กไลเนอร์นะครับสวยๆเลยนะครับผมบ่งบอกถึงแทบไม่มีการใช้งานหรือว่าขนของเลยนะครับผม สวยมากๆนะครับมาเรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับประเด็นเลยนะครับผมนี่เม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบเลยนะครับผมหัวนงหัวน็อตจะต้องไม่มีขยับ นะครับผมเส้นสายฝาท้ายนะครับผมนี่ เดิมสนิทเลยนะครับผมนี่ สวยมากๆเลยนะครับผมนะ สวยมากๆเลย นี่ บ่งบอกถึงนะฮะแทบไม่มีการขนของหรือว่าใช้งานหนักเลยนะครับผม สวยมากๆนะครับผมของเราครับรับประกันนะครับผมไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมรับประกันนะครับผม ไม่แท้นะผมเช็คประวัติทุกอย่างได้หมดเลยนะครับผมถ้าผิด หรือไม่ตรงตามที่รีวิวหรือพูดนะครับผมสามารถคืนเงินนะครับผมคืนเงินและคืนรถได้เลยนะครับเต็มจำนวนนะพร้อมค่าเสียเวลา นะครับผมสามารถบอกได้เลยนะครับ มา เรามาดูฝั่งคนขับดีกว่านะครับฝั่งคนขับ นี่นะครับฝั่งคนขับ นะครับ นี่หัวนงหัวน็อตนะครับผมจะต้องอยู่ครบนะครับไม่มีรอยถอดรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สวยมากๆนะครับ นี่แผงคอนโซลนะครับผม จะต้องสวยอย่างนี้นะครับผม สวยมากๆนะครับสามารถเชื่อมต่อ AUX USB อะไรได้นะครับผมเผื่ออยากฟังเพลงนะครับของ ISUZU เลย มา เรามาดูนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 64,317 กิโลนะครับผมของเรานะครับรับประกันไมล์แท้นะครับผมสามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม สบายใจได้เลยนะครับซื้อกับทางเราไป นะครับ มา เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ห้องเครื่อง คันนี้นะครับใส่เทอร์โบ2ลูกนะครับผม ใส่เทอร์โบ2ลูกนะครับ เรามาดูเทอร์โบ2ลูกกัน มา นี่ เป็นไงล่ะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ISUZU นะครับ DDI รหัส DDI 1.9 นะครับผม เครื่องเทอร์โบดีเซลนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยได้เครื่อง 1,900 อีกด้วยนะครับผมดูนะครับฝั่งเทอร์โบนะครับผมเม็ดแต้มสีโรงงานทุกอย่างจะต้องอยู่ครบนะครับผมกอง อากาศนะครับจะต้องมีครบเลยนะครับผมหัวนงหัวน็อตนะครับจะต้องไม่มีขยับหรือว่ารอยถอดรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ดูคานนะครับ นี่มาผมสอนวิธีการดูนะครับวิธีดูคาน ดูคานนะครับผมนี่คานจะต้องมีเม็ดอาร์ทุกอย่างจะต้องอยู่ครบนะครับผมนี่ จะต้องเห็นชัดนะครับผมไม่ใช่เลืองๆลางๆมองแทบจะไม่เห็นอยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับผม จะต้องเห็นชัดแจ๋วอย่างนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คเวลาดูนะครับผม ให้ดูทั้งเส้นสายเลยนะครับผมให้ดูยาวไปเลย นะครับนี่ไปถึงตัวเพจโรงงานนะครับผมตัวนี้ก็จะระบอกนะครับ เลขเครื่องนะครับผมเลขตัวถังรถนะครับผม นี่ให้ดูซ้ายและขวาเลยนะครับเวลาดูให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม หัวนงหัวน็อตมองไปถึงข้างในนู่นเลยนะครับผมเขาจะมีเม็ดอาร์คมีหัวนงหัวน็อตอยู่ทุกอย่างนะครับผม สวยๆเลยนะครับเราก็ลองดูห้องเครื่องนะมีน้ำมันเยอะไหมนี่ นะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือเครื่องยนต์นะครับผมต้องดูด้วยนะครับ รับประกันแต่ของเรารับประกันได้เลยนะครับ ไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบเราเข้าศูนย์บริการนะครับเปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวอะไรให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเหมือนกันช่วงล่างเราก็ดูแลให้นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกให้นะครับโช้คลูกมงลูกหมากนะครับเราดูแลให้หมดเลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเจ้า ISUZU นะครับผม cab หรือว่า single cab นั่นเองนะครับผมหัวเดียวนะครับเครื่อง 1,900 นะครับผมปี 2018 นะครับผมราคาผมเปิดอยู่ที่ 399,000 บาทเองนะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเองนะครับผมมาเรามาดูเจ้าคันนี้ดีกว่านะ แรงเลยตัวแรงเลย นะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Revo นะครับผม 2.8 ตัวหัวเดียวนะครับผม single cab นะครับผมตัว J พัดนะครับผมเป็นตัว J พัดแล้วนะครับผมไม่ใช่ตัว J เฉย ปีเป็นปี 2019 ด้วยนะครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ 485,000 บาทเองนะครับผมบอกเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับสามารถขนของวิ่งงานอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมเป็นเครื่อง 2008 ด้วยพร้อมลุยเลยนะครับผม มานะครับเรามาดูโคมไฟหน้านะครับผมดูสวยๆใสๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ข้างล่างลูกค้าสามารถบอกได้นะพี่ผมขอไฟตัดหมอกด้วยดิเราจัดให้ได้นะครับผมบอกได้เลย นะครับ นี่ดู สวยๆเลยนะครับผม กระจังหน้านะครับ นี่ สวยๆเลยนะโคมไฟหน้านะครับผม นี่ที่ใส่ไฟตัดหมอกเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับผม ล้อก็จะเป็นล้อกระทะแล้วนะครับเป็นล้อกระทะแล้วนะครับ เป็นล้อกระทะอยู่ นี่ดูซุ้มลงซุ้มล้อได้เลยนะครับผมไม่มีการพ่นซิลิโคนหรือว่าการสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เดิมสนิทเลยแห้งๆเลยนะครับผมสภาพนางฟ้าด้วยนะครับนี่ ก็จะมีคำว่า Hilux 2.8 นะครับผมถ้าเป็นตัว J พัดก็จะได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับ มา เรามาดูภายในนะครับอย่างแรกนะครับผมเปิดมานะครับผมจะต้องดูแผงประตูนะครับผมแผงประตูภายในทุกอย่างนะครับมันจะต้อง balance กันหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีรถเลขไมล์รถ สภาพรถนะครับผม ดูสวยๆเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับไม่มีรอยถอดรอยไขใดทั้งสิ้นนะครับเช็คประวัติที่ศูนย์ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมก่อนส่งมอบเราก็จะขัดสปาภายในแล้วก็ขัดสีรอบคันเคลือบเงาอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับผมบอกเลยใหม่ จะใหม่กว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ นี่ดูเบาะนะครับผมตึงๆเปี้ยๆนะครับผมไม่มีรอยฉีกรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนด้วยนะครับผมโหมดก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เป็นโหมด Eco หรือ Power Mode นะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นตัว J พัดแล้วนะครับ มาครับผม มาครับมาครับมาครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังกันนี่ ฝาท้ายครับจะต้องสวยอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมดูเจ้าของ ISUZU ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเรียบๆอย่างนี้เลยถ้าเป็นของ Revo ก็จะมีนี่ จะมีขรุขระนิดนึงนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ที่ล็อกของเขานะครับเพราะว่าพวกนี้เอาไว้ต่างหนักเองนะครับเป็นตันๆนะครับผมสบายๆเลยขนของนี่ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอย่างเร็วได้เลยนะครับ มานะครับมาเรามาดู FC น้องฟอร์ดค่ะขอบคุณครับ พี่แอมนะครับผมขอบคุณพี่โอมด้วยนะครับผม FC น้องโอ๊ตครับ นี่ หล่อทั้งคน <laughs> ขอบคุณครับพี่อาร์ม <laughs> มา ดูหัวน็อตกันนะครับผมมาหัวน็อตทุกอย่างจะต้องอยู่ครบนะครับผมและไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยไขใดทั้งสิ้นนะครับเส้นสายฝากระโปรงนะครับผมนี่จะต้องสภาพจะต้องสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมสภาพนางฟ้าเลยนะครับเขาเรียกว่าสภาพนางฟ้าเลย หัวน็อตจะต้องอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่าง นี่แม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมด้วยนะครับของ TOYOTA เลยนะครับดูโลโก้ได้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมบ่งบอกถึงแทบไม่มีการขนของหนักหรือว่าใช้งานหนักเลยนะครับผม มา พวกนี้นะครับขนได้เป็นตันๆเลยนะครับผมยิ่งเอาแบบไปใส่เพลาลอยใส่แบบชุดช่วงล่างนะครับผมสามารถนู่นละ 3-4 ตัน สบายๆเลยนะครับผมวิ่งเท่ารถใหญ่เลยนะครับแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับผมขับขี่ง่ายด้วยนะครับมา เรามาดูห้อง โดยสารนะครับฝั่งคนขับกันนะครับผมนี่ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 27,994 กิโลนะครับผมรับประกันไมล์แท้เหมือนกันนะครับผมเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่ก็สามารถใส่แว่นได้เพื่อร้อนหรือว่าแบบลงรถกลัวไม่เท่นะครับผมใส่แว่นได้เลยนะครับผม นี่เกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์5 speed นะครับผมเกียร์5 speed บอกเลยเข้ามันชิดๆเลยนะครับผมมันๆครับสนุกสนุกเลย ครับผมมาเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่อง นะครับ ทั้งสองคันนะครับผมสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับผม มาเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมหัวนงหัวน็อตนะครับสภาพนะครับผมจะต้องสมบูรณ์นะครับอย่างนี้เลยนะครับผมหล่อๆอย่างนี้เม็ดอาร์ค ฝากระโปรงนะครับผมจะต้องอยู่ครบเลยนะครับผม พวกปั๊ม ABS อะไรพวกนี้ก็ต้องอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ ดูนะครับพวกประกงประเกณอะไรพวกนี้น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับผม พวกฝาเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาดูนะครับดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับผม แล้วก็ดูนี้นะครับผมพวกคานหน้านะครับผม ที่ประเด็นเลยนะครับพวกคานหน้านะครับเม็ดองเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบนะครับแล้วเขาก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าตัว R ตัว L left ซ้าย right ขวานะครับผมจะต้องอยู่ครบนะครับผมถ้ารถไม่เคยโดนหรือว่าไม่เคยเปลี่ยนอะไรมานะครับผมคานทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบนี้นะครับผม เม็ดเพจโรงงานนะครับผมก็จะต้องบอกเหมือนกันนะครับเลขตัวทุงตัวถังเลขตัวเครื่องทุกอย่างนะครับผมจะต้องมีเพจโรงงานนะครับถ้าไม่มีอันตรายแล้วนะครับผมอันตรายแล้ว หัวนงหัวน็อตนะครับอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมของเรานะครับถ้าแบตเก่ากว่า1ปีหรือไม่ได้ต่อปีนะครับเราบริการ เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ให้เลยนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก่อนส่งมอบนะครับผมแล้วก็เอารถเข้าศูนย์บริการนะครับเปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวอะไรให้หมดเลยนะครับผมเช็คความพร้อมทุกอย่างนะครับคือออกไปจากเรานะครับต้องวิ่งงานได้เลยนะครับสามารถใช้งานระยะยาวได้เลยนะครับผมไม่ต้องมากังวลว่าเอ๊ะคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือยังคันนี้เช็คความพร้อมอะไรมาไหมอย่างเงี้ยครับ พวกน้ำหล่อยงหล่อเย็นเราจัดการดูแลให้หมดเลยนะครับเติมความพร้อมนะครับออกศูนย์มีใบเสร็จนะครับผมใบเสร็จออกศูนย์ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับผมเราไม่เก็บไว้นะครับเพราะมันเยอะเกินนะครับมันเยอะเกินไป นะครับ มา คันนี้นะครับเป็นเจ้า Revo นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งคันนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA Revo Single Cab 2.8 J Plus นะครับผมปี 2019 นะครับผมไม่เพียง 20,000 กว่าโลครับผมได้เจ้า หัวเดี่ยวเครื่อง 2008 เป็นตัว J Plus ไปขับไปวิ่งงานแล้วครับคุ้มไม่คุ้ม ลองดูได้เลยนะครับผมแล้วก็สภาพแบบจิ๊กจิ๊กใหม่จิ๊กจิ๊กเลยนะครับผมสามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกอย่างผ่อนเดือนจัดเต็มฟรีดาวน์นะผ่อนเดือนละ 7,900 กว่าบาทเองนะครับผมหรือลูกค้าอยากจะได้นี่ ดอกเบี้ยพี่ผมอยากได้ดอกเบี้ย 2.99 จัดให้หน่อยได้ไหม จัดให้ได้เหมือนกันนะผมทั้ง2คันจัดให้ได้เหมือนกันนะผม 2.99 นี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับผมจองก่อนได้ก่อนนะครับผมได้สิทธิ์ก่อนนะครับผมบอกที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับผมว่าอยากได้ดอกเบี้ย 2.99 นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับใครที่อยู่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมจองเพียง500นะครับผมรับไปเลย 20,000 บาทเช่นกันนะครับผม คันนี้เท่าไหร่นะ485ถ้าเป็นส่วนลดก็เหลือ465นะครับผม 465นะครับผมหรือลูกค้าไม่อยากได้เป็นส่วนลดเอามาจ่ายค่าประกันก็ได้นะครับเอามาเป็นจ่ายค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผม คันนี้ก็เช่นกันนะครับผม395 395,000 บาทนะครับผมเอา 20,000 ไปเป็นส่วนลดก็เหลืออยู่ที่ 375,000 บาทเองนะครับผม ถูกมากๆนะครับผมผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท ได้ 1.9 ไปขับแล้วนะครับผมพร้อมลุยงานไปกับลูกค้าเลยนะครับผมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมบอกเลยคุ้มมากๆเลยนะครับผม ก่อนส่งมอบเราก็จะจัดการเตรียมความพร้อมอะไรให้ทุกอย่างเลยหรือพี่ผมอยากเปลี่ยนฟิล์มให้หน่อยมันสว่างไป จัดให้ได้เหมือนกันแบบระบุได้เลยพี่เอาข้างหน้า60ข้างๆเอา80อะไรอย่างเงี้ยครับบอกได้เลยนะครับผมหรือจะเอาเป็นวิ่งพร้อมวิ่งงานเลยก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะผมพี่ใส่เพลาลงเพลาลอยขึ้นคอกอะไรให้ผมเลยขึ้นโครงอะไรให้ทุกอย่างคือออกไปจากพี่ผมอยากให้มันวิ่งงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับผมจัดให้ได้เหมือนกันเรามีบริการทุกอย่างส่งฟรีถึงมือทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็บริการเซ็นสัญญา ฟรีทั่วประเทศเช่นกัน นะครับผม มีกำลังใจมานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม หรือลูกค้านี่ อยากได้รถยุโรปผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าคันนี้เพิ่งติดจองไปนะครับผมใหม่เลย X1 ใหม่มากๆเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาแต่เพิ่งลงเทรลเลอร์ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนี่แหละ ติดจองแล้วนะครับผมมีคนมาจับจองแล้วนะครับผมบอกเลยมาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้เลือกก่อนด้วยนะครับผม หรือว่าจะเป็นนี่ Honda Civic นะครับผม FC 1.8 นะครับผม ตัว E EL RS เราก็มีเหมือนกันตัวเทอร์โบเรามีนะเหมือนกันนะครับผมบอกเลย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกแล้วราคา ก็ไม่ถึง 800,000 ได้ขับ Civic 1.5 Turbo RS แล้วอะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแต่ว่ามันจอดอยู่ข้างหน้านู้นมันไปลำบากนิดนึงรถมันเยอะ นะครับผมของเราก็จะมีรถให้เลือกมากกว่า2 300 400 คันนะครับผมมีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผมเยอะเยอะนะครับผมเยอะจนหารถไม่เจอนะครับผมหมายถึงว่าคนขายนะหารถไม่เจอรถจอดตรงไหนอยู่นะครับ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะไม่ว่าจะเป็นอยากได้รถประมาณประเภทไหนเรามีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมพร้อมเงื่อนไขสุดพิเศษด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆดอกเบี้ยดีๆนะครับผมลองทักเข้ามาได้เลยเรามีแอดมินและที่ปรึกษาการขายพร้อมที่ให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ให้เราดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับผม ให้กับ หรือมาอยู่เป็นครอบครัว AK Car นะครับผมพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยมีปัญหาติดขัดปัญหาอะไรยังไง สามารถปรึกษาได้พี่ตอนนี้ผมติดตรงนี้อยู่ผมสามารถออกรถได้ไหมทักเข้ามาได้เลยนะครับผม เงื่อนไขง่ายๆเหมือนกันนะครับผมจบทุกคันดันทุกเคสนะครับผมสบายใจได้เลยนะครับผม ตอนนี้ ประหยัดไหมครับรุ่นนี้พี่ไดประหยัดครับผมประหยัดทั้งสองเลยนะครับผมประหยัดมากๆเลยนะครับ 1,900ก็ประหยัดเหมือนกันโอ้ย2,800ก็ประหยัดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับเติมดีเซลทั้งคู่เลยนะครับผมวิ่งงานได้เลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่ม ยุงเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มมาละช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยไข้เลือดออกกำลังระบาดนะครับผมอันตรายนะครับ ห่มผ้า อาบน้ำ แต่งตัวทาแป้งนอนนะครับผมนี่ผมทำทุกวันนะครับผม แน่นอนนะครับผมยุงไม่กัดแน่นอน <laughs> ครับ เล่นเองตลกเองนะครับผมโอเคครับผมผมฟอร์ด AK Car นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ